More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
ละครคืบหน้าไหมคะ
แล้ว คืบหน้าไหมครับพี่เรื่องที่จะทำละครตอน
อ๋อ คืบค่ะ แต่ไม่รู้ว่าไปถึงหน้าไหนไอ้เนี้ยค่ะ
เอา ไปไหน
คืบอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้รออีกแป๊บนึงนะคะ รอทุกอย่างไอ้เนี้ยค่ะ
หรือหรือรออะไรครับพี่เอตอนนี้
เรานางเอก
เออ รอความเหมาะสมเวลาและเวลาและโอกาสไอ้เนี้ยค่ะ
อ๋อ
พี่เอว่ากำลังจะใกล้แล้วล่ะค่ะ ใกล้แล้วล่ะค่ะพี่เอ เดี๋ยวพี่เอจะมัดมือชกเลยค่ะเร็วๆนี้
นางเอกนี่ใจใจอ่อนบ้างหรือยังคะ
พี่ว่าน่าจะมาครึ่งทางแล้วไอ้เนี้ยน่าจะเลยเส้นครึ่งแล้วไอ้เนี้ยค่ะ
พี่เอกล่อมยังไงคะ
เงินทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยค่ะ
<laughs> ต้องใช้เยอะแค่
<laughs> เขาให้เขียนเช็คค่ะ
กล่อมเยอะแค่ไหนครับพี่เอ
รอ ก็เดี๋ยวรออยู่ค่ะ เนี่ยพี่เอพยายามหาเงินเนี่ยค่ะ ก็เพื่ออันนี้นะคะกราบทุกคนด้วยนะคะไอ้เนี้ย
โอ้
ไม่มีทางซิกแซกได้เลยเหรอะคะ
เออ
เออ
นอกจากเช็ค
อ๋อก็ก็ก็ไม่ต้องซิกแซกค่ะ เราเป็นคนพูดตรงไปตรงมาชัดเจน เออเงินมาทุกอย่างก็จบไปเนี้ยค่ะ
เออ
จริงๆมันเป็นโจทย์ยากมันด้วยความที่เขาก็เล่นมาทุกบทบาททำหมดแล้ว
ใช
ค่ะ
่
แล้ววันนี้เขาจะกลับมาเล่นละครทีเราจะต้อง
เป็นโจทย์ที่ ยากตรงไหนรู้เปล่า ตรงความเป็นเพื่อนและพี่น้องนี่คือสิ่งที่ยากที่สุด พี่ก็เลยบอกว่าอย่าคิดแบบนั้น ให้คิดบอกว่าฉัน <laughs> ก็คือผู้จัด
อืม
แบบว่า เออแบบเหมือนกับก็ก็แบบว่าทำอะไรไม่ดีก็ดุผู้จัดได้ ผู้จัดคนนี้ก็พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่ที่ที่ไม่ดีอย่างเนี้ย
อืม
ค่ะ
พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่อยากอยากได้อะไรเนี้ยค่ะในทุกๆอย่าง
ไม่กลัวเขาแกล้งเหรอครับพี่เอพี่เอพูดไปอย่างนี้เขาแบบมาเต็มเลยนะ
พี่เอก็บอกว่าที่ฉันไม่กลัวเพราะฉันกะว่าจะไม่เข้ากองเลยอย่างเงี้ย
ก็คือโอนเงินอย่างเดียวเข้า
โอน
โอ้
กอง
กันอย่างเดียว
ยคือจะนั่งเช็คมอนิเตอร์อยู่ที่บ้านเนี่ยเนี่ยค่ะ
อ่า
เพราะว่ากลัวโดนดุไอ้เนี่ยค่ะไม่รู้วันนี้แต่งตัวถูกกาลเทศะมากองหรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวแต่งแบบว่าใส่ปีกมากองเดี๋ยวโดนดุอีกอะไรเดี๋ยวค่ะอะไรเดี๋ยว
อ่า อ่า หรือจริงๆเราจะร่วมเล่นด้วยเลยจะได้แบบเป็น ประวัติศาสตร์
เออ
จริงๆก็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 มี
ก็มีบทอ๋อ
คิดอยู่เนี่ย คิดอยู่แต่ไม่รู้เล่นเป็นอะไรดีในยุคพศนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่ะอะไรแบบเนี้ยก็ก็อยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเพื่อจะให้ทุกคนเห็นว่าพี่เอตั้งใจทำตั้งแต่แม่เบี้ยแล้วเรื่องนี้พี่เอก็ตั้งใจมากคือทุกอย่าง
เออ ค่ะ อืม
มันมาจากความตั้งใจเลยขอรอเวลา
ค่ะ
มันคือพีเรียดเหรอครับ
ถ้า มันคือสามสมัยเลยค่ะพี่ตีขาก็คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามจนลงมาสู่รัชกาลที่เจ็ดและจนถึงมาสู่เนี่ยค่ะยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืมอืม
สิ่งที่พี่เอกังวลกับเรื่องนี้มากที่สุดคือเรื่องอะไรอะ
จริงๆตอนนี้กังวลที่สุดก็คือละครโหดมาก
ค่ะ
คือเหนื่อยมากคือถ่ายโหดมากเหมือนให้น้องคิดถึงหนังหนังแม่นาคอะค่ะสมัยก่อนรวมกันสักสามเรื่องคูณสามอะความโหดของละครเรื่องนี้
ค่ะ
อืมอืม
คือตายแล้วตายอีกอะค่ะอืมค่ะ
อืมและนางเอกของเราพร้อมตายเห
ค่ะคือ
พร้อมตายเหรอ
รอครับ
ไม่ค่ะคือหมายถึงว่าในเรื่องอะค่ะคนตายกันเต็ม
อ่ะ
อ๋อ
ไปหมดเลยอะค่ะอารมณ์แบบแม่เบี้ยเดี๋ยวค่ะที่แบบว่ามันเหมือนมันเหนื่อยแล้วก็
อ๋อ อ่ะ
location อะค่ะก็ต้องเป็น period ด้วยเดี๋ยวค่ะ
อ่ะ
ว่าดูสเกลมันหนักสำหรับนางเอกคนนี้นะคะ
ใช่ ไหนจะ ใช่เนี่ยเนี่ยคือพี่ก็เลยต้องแบบว่าเอ้ยทำตรงไหนดีไอ้เดี๋ยวค่ะที่มันไม่ไกลมากไอ้เดี๋ยวค่ะเออเดี๋ยวค่ะ
โอ้ เออ เราทำติดแอร์ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะนางเอกสู้ตายค่ะนางเอกสู้ตายแต่ก็
อันอันนี้นางเอกได้เห็นบทหรือยังหรือได้
แต่ที่ผู้จัดเนี่ยค่ะชอบ location ใกล้บ้านตัวเองไอ้เดี๋ยวค่ะค่ะ
อ๋อ
จริงๆเรามีการบอกเรื่องย่อกับนางเอกไหมครับว่า
เอาบทไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะเออเอาบทไปให้เรียบร้อยแล้ว
เขาเอาออกจากซองหรือยัง
เอาออกแล้วค่ะรู้สึกว่าเอาออกมาหนึ่งตอนแล้วค่ะ
อ๋อ
เขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างคะ
แล้วนางเอกมีการแบบ request ไหมครับว่าแบบอยากได้อะไรเพิ่มอะไร
ไม่เลยค่ะเป็นคนไม่ request อะไรเลยค่ะ request ว่าเปลี่ยนผู้จัดได้ไหม
เรื่องเดียวเลยเหรอคะ
ล้อเล่นค่ะเขาก็บอกว่าแบบขอนิดนึงอย่างเนี้ยขออ่านบทขอ
เออ
อืม
ตั้งใจเพราะเวลาแกทำงานหรือรับงานอะไรเป็นคนที่ตั้งใจมากๆพี่เอ
อืม
ค่ะ
ก็เข้าใจเขาอะค่ะพี่เอก็
ตอนแรกมันก็ดูเป็นโจ๊กกับเรื่องค่า ค่าตัวคือผู้จัดไม่สู้
อ๋ออ๋ออ๋อตายแล้วอันนี้เป็นการตบหน้าเลยดีกว่า
โอ้ย
เรื่องค่าตัวค่ะสู้แต่ถ้ามันสูงเกินอ่ะผู้จัดก็แบบมีรายจ่ายอื่นด้วยไอ้เดียเออ
อันนี้คือฝากบอก
ฝากบอกเขาใช่ไหมคะ
ฝากบอกนะลูกลูกไปเจอเขาบอกเขาหน่อยนะ
แล้วพี่เอกคิดว่าเขาจะเข้าใจใช่ไหม
เขาเข้าใจค่ะเขาเข้าใจ
หรือว่าหรือว่าถ้า
เขาเห็นรายจ่ายพี่เอแล้วเขารู้เลยค่ะว่าพี่เอต้องดูแลคนเยอะ
หรือว่าถ้าเล่นกับเราเดี๋ยวมีพรีเซนเตอร์ให้อีกห้าตัว
อันนั้นไม่ต้องเล่นก็มีให้อยู่แล้ว น่ารักที่สุดเลยเป็นเป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว
เออ
คิดว่าอีก
นะ
เออ
นานอีกนานแค่ไหนคะ
เออเราจะได้เห็นภาพนั้นไหมครับยืนประกบกัน
พี่ว่าน่าจะเออพี่ว่าเออเออเออพูดยากมากเลยอ่ะมันเป็น ใช่เดี๋ยว
ไตรมาสไหนครับพี่เอไตรมาสไหน
เดี๋ยวรอคำตอบจากปากของน้องนางเอกคนนั้นนะคะ
โอ้ พี่เอไม่กล้าเอ่ยชื่อเลยเหรอคะ
ก็คือ
ใช่ค่ะ
ก็คือพี่เอกพี่เอก
นี่เรายังไม่พูดชื่อใครเลยนะคะ
ก็คือพี่เอกเขาพี่เอกเข้าใจใช่ไหมว่าถ้าน้องคนนั้นได้สัมภาษณ์แล้วเขาจะไม่ shot feel เรา
เออมั่นใจค่ะว่าเขาจะไม่ shot feel เลยเดี๋ยวค่ะพวกน้องก็ต้องช่วยด้วยนะคะลูกเลยเดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเปิดกล้องตอนไหน
เนี่ยเหงื่อแตกเลยพูดเรื่องอื่นขายของไม่เห็นเหงื่อแตกเท่ากับพูดถึงนางเอกคนนั้นเลยเนี่ย
เออเออ
ทำไมกลัวขนาดนี้เนี่ย
นางเอกคนนั้น
อ่ะตอนนี้มันเดินทางมาครึ่งนึงมีอะไรจะฝากถึงนางเอกคนนั้นไหมครับว่ายังไง
บอกว่าพี่คนนี้นะคะรักน้องคนนั้นมากนะคะถ้าไม่เล่นกับพี่คนนี้ก็ไม่รู้เล่นกับคนไหนคนไหนคนไหนได้แล้วแหละค่ะเพราะว่า
พี่เอพี่เอช่วยเอ่ยชื่อนิดหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องคนนั้นฟ้อง
ถ้าเอ่ยชื่อมันจะดูเป็นธุรกิจดูเป็นเงิน
พี่เกรงใจ น้องอ้ำขา
บทดีมากนะคะบทดีมากนะคะ บอกว่าบทนี้หาเล่นไม่ได้
เอ้นี่เรามาดูพี่เอทอล์กโชว์ตลกหรือเปล่าหรือว่ามาสัมภาษณ์พี่เอเนี่ยหัวเราะ
แต่ว่าเรื่องนี้ได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนค่ะพี่เอลงไปแล้วค่ะเงินพี่เอจ่ายไประดับหนึ่งแล้วพี่เอจะไม่เอาไม่ไม่ไม่พักโปรเจกต์แน่ไม่ไม่พับแน่นอนค่ะ
ไม่ cancel
พี อาร์ ก็จ้างอยู่แล้วเนี่ยค่ะยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
บทดีมากเลยนะคะต้องเล่นเลย
บทดีปะ
แต่มันกดดันไหมคะพี่เอเพราะว่าตอนแม่เบี้ยก็ทำไว้ดี
จริงๆอ่ะ กดดันคนดูมากกว่าเพราะตอนนี้คนดูบางทีแบบเปลี่ยนกระแสไปดูแพลตฟอร์มอื่นเยอะขึ้นอย่างเนี้ยอยากให้คนดูแบบว่ายังรักทีวีเหมือนเดิมอย่างเนี้ยค่ะเราจะได้ทำอะไรให้กับทีวีพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนหรือว่าทุกคนก็ยังยังอยู่กับทีวีอยู่เพราะฉะนั้นคนดูขาก็ต้องรอละครพี่เอนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปแพลตฟอร์มอื่นนะคะอย่างน้อยยังดูออฟไลน์ให้ชัวร์ให้มีความสุขกันด้วยนะคะนี่ค่ะกังวล
เพราะว่าพี่กว่าเพราะ
อ่ะแล้วโปร
เรื่องเดียว
กว่าจะได้ทำเรื่องนี้คือ
อีกประมาณสักระยะหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะน้องๆได้ถามพี่เออีกนานอ่ะอ่าอีกหลาย
แล้วแล้วมีโปรนอกจากจากละครเรื่องนี้มีโปรเจกต์อื่นไหมพี่
ก็ตอนนี้เอาเรื่องนี้ให้มันมันมันรู้ล่วงให้รอดก่อนอย่างเนี้ยค่ะ
เอารอดก่อน
โปรเจกต์เด็กๆเป็นไงคะเด็กๆเด็กๆ
เพราะว่า อะไรนะคะ เด็กๆสบายกันดีค่ะตอนนี้ก็ต่างแยกย้ายกันเล่นละครบ้างหมายถึงว่าน้องๆที่ เอ Entertain ใช่ไหมคะใช่ค่ะประมาณนั้นเมื่อวานดาราน้องใหม่ก็แพ้ค่ะผู้จัดการชนะ งานวันเกิดหนูแหวนไง
อ๋
อ๋อ
ชุดอะค่ะ
อ
พี่ชนะเหรอ
ไม่ชนะ
ไม่ชนะพี่เอแพ้
เอแพ้ค่ะ
เขาตีแอฟริกาเรามาจากบราซิล
ค่ะ ใช่ ไม่เป็นไรค่ะพี่เอยอมแต่ดาราน้องเออผู้จัดการบอกว่าถ้าเธอจ่ายเป็นเงินสดเดี๋ยวฉันจะสละตำแหน่งให้
อ๋
อ๋อ
เดี๋ยวเออเดี๋ยว
อ
ฉันบอกว่าอย่าเลยดูเหมือนฉันซื้อรางวัล โอเคนะคะ
พี่เอขออีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องที่โจรขึ้นบ้าน
ได้ค่ะ อ๋อ
เออ
คือเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะ
เออลืมไปแล้ว
มันมันเป็นยังไงตอนนี้อัปเดตได้ไหม
อัปอัปเดตคดีว่ามัน
ก็ไม่เออทางน้องสาวเป็นคนจัดการอย่างเนี้ยค่ะเพราะของที่หายเป็นของน้องอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้
ได้คืนครบไหม
ใช่น้องน่าจะอยู่ที่พี่พี่แอลน่าจะตามอยู่น่าจะได้เกือบครบแล้วอะค่ะพี่
ค่ะ
แต่ก็สบายใจขึ้นเพราะว่าเขาจับคนร้ายได้
น่าจะประมาณนั้นนี่เนี่ยพี่แอลเป็นคนของหายพี่เอก็เลยแบบว่าเออเป็นเจ้าของบ้านไอเดียคือ
อ๋อ
ณตอนนี้กล้องวงจรปิดติดเพิ่มแล้วใช่ไหมครับพี่เอ
ค่ะติดเพิ่มค่ะไอเดียคือติดให้เห็นเลยเขียนหน้าบ้านเลยว่ามีกล้องวงจรปิด เพราะว่าอย่างนั้นเขาไม่รู้เลยเอาชุดตำรวจไปแขวนไว้หน้าบ้านด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ จริงเหรอ
อย่างอย่างนี้อย่างนี้มันต้องดูแลยังไงกัน
เขาบอกแก้เคสให้ใส่ให้ซื้อผ้าแบบว่าตำรวจทหารหรืออะไรแบบนี้แขวนแขวนไว้ในราวผ้า
ค่ะ พี่เอกก็เลยไปแขวนเหรอ
ซึ่งพี่เอกก็ไม่ได้เชื่อ
ก็ซื้อมาแขวน เพื่อที่ตำรวจมาแล้วเจอเสื้อไอ้โจรมาแล้วเจอเสื้อตำรวจเลยเนี่ยค่ะอะไรเนี่ยค่ะหรือว่าเจอเสื้อทหาร
โอ้
จริงๆการที่คนเข้าออกบ้านนี้เราต้องเพิ่มความ
เนี่ย
เพิ่มความ
ระมัดระวังยังไงบ้าง
ก็บ้านพี่เอจริงๆก็เหมือนกับวัดเหมือนเหมือนกับอะไรอะค่ะใครจะเข้าจะออกกินข้าวเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเนี้ยค่ะอารมณ์แบบว่าไอ้น้องคิดว่าใครใครไปก็ได้อะค่ะบ้านพี่เอพี่เอเลี้ยงต้อนรับทุกคนอะไปถึงกับข้าววางไว้เลยอะ
ว้า ค่ะ
เหมือนสมัยพี่เออยู่บ้านรองบ้านพ่อรองแม่ทุมอะค่ะเขาต้องทำกับข้าว
รอไว้
ให้ทุกคนรอไปกินพี่เอก็เลยแบบไม่ได้ดูว่าใครเข้าใครออกมากันเลยค่ะเนี่ยแม้กระทั่งตัวแทนเนี่ยค่ะพี่ระดาหรือว่าทีมเอซิเกตไปทีหนึ่งร้อยคนก็มีอย่างเนี้ยค่ะใช่ค่ะไปกันเป็นร้อย
ค่ะ
ไปบ้านพี่เอเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอิ่มแล้วห่อกลับบ้านด้วยพี่เอก็เลยแบบว่าไม่ค่อยซีเรียสเอเดียค่ะนะ ค่ะอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเดี๋ยวค่ะนะคะ
โอเคขอบคุณ
นะคะ
พี่เอพี่เอซับเงิน